ยพวกมึงกูกลับมาเกมนี้แล้วกูเพิ่งมาสุ่มเว้ยรู้ไหมมึงได้อะไรกูอยากจะบอกไว้กูสุ่มไปแค่สามทีสามทีก็คือนี่ตู้นี้กูจะโชว์แบบกูรู้สึกว่าดวงดีที่สุดในชีวิตด้วยนั่นคือตู้เนี้ยกูมีบัตรทองอยู่สองใบเว้ยแล้วกูก็สุ่มไอ้ตู้เฮียเนี่ยไปสองรอบแล้วกูได้สองตัวเลย uber rare สุ่มไปปุ๊บไอ้เชี่ยกูมันก็ออกสามตัวนะกูจะโชว์ นี่ ไอ้เฮีย สามโลสามตัวไม่ใช่สามโลมันไม่ใช่หมายถึงมันสับสามสิบรอบนะสุ่มไปแค่สามทีไอ้เหี้ยแล้วออกสามตัวมาแล้วกูบอกเลยว่ากูดวงดีมาแล้วนะน้องนะมาขอหน่อยแล้วกัน อ่ะส่งไปดักกระรอกก่อน มาเราจะลองโชว์ตัวแรกมามา มามารอเลยรอเลย สี่พันหกร้อยยี่สิบ มาเลยไอ้หนุ่ม ถือธนูมาแล้วครับเชี่ยเดี๋ยวหมีดำออกมากูยังไม่มี skill charge เลย ชิบหายแล้วมันมาออกมาจริงๆมาไม่เป็นไรเอาใหม่กูลืมตัวต้อนรับหมีดำไปอ่ะเออเพราะว่า skill มันต้องใช้ skill ปืนยิงเว้ยเออไม่เป็นไร ขอดูการโจมตีสักนิดนึง ไหนเชี่ยชาร์จนานที่ไหนมาแล้วครับยิง ใช่ก็คงไม่เห็น damage หรอก น้องสาวของผู้ชายเราดูไปแล้ว ต่อไปของน้องใส่ซื่อคนนี้บ้างกูไม่เคยดูเรื่องนี้นะเว้ยกูไม่รู้ชื่อมันชื่ออะไรวะดูดูก่อน น้องชื่อว่าซากุระมาโตโอะมาโตะมาโตะมาโตะสักอย่าง ใช่แล้วน้องดูท่าน่าจะกากมากด้วยเพราะว่ากูยังไม่ได้อัพเวลเลยนะ ต่อไปเป็นเจ๊ซาดิสสักหน่อยว่าน้องเจ๊จะทำอะไรได้ กระโดดขึ้นไปแล้วปาเซ่ลงมาเหรอ ไหนดูดูสิดูไปปาเซ่คุยที่อยู่นะ เจ๊มีคุณสมบัติในการล่า angel ในการล่านางฟ้าและโจมตีเป็นหมู่ แล้วก็สามารถหยุดเวลาได้เฟี้ยวอ่ะ แต่น้องดูไม่มีอะไรเลยนะกระทะมาตบเนี่ยนะ เฮ้ยดูไม่มีอะไรจริงๆนะ ส่วนนี้ก็ดูไม่มีอะไรเหมือนกัน ส่วนน้องน้ำนี่กูได้มาในคลิปที่แล้ว ซึ่งแม่งคุณสมบัติกูบอกเลยโคตรอื้อซ่า แต่ก็ ไม่ลงไปคลิปนั้นไม่เป็นไร มาเรามาดูกันว่าตู้นี้มันก็มีหลายตัวเลยนะ ส่วนนางเอกก็น่าจะหัวเหลืองปะเออจากที่ดูดูมานะน่าจะเป็นหัวเหลือง แล้วก็ไอ้ที่นี่น่าจะชื่อกิลกาเมสนะกูจำได้แม่งเท่ดี แบบพลัง แทงดาบ ออกมาเป็นร้อยๆอันอะไรประมาณนั้น ก็เป็นว่าคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้แล้วกันนะจ๊ะเออว่าไปก่อนกับ คลิป The Black Cat Forest กับ Fate Stay Night มันมีมันเป็นภาค The Movie ใช่ไหมมันเป็น Grand Order อ่ะเออแล้วก็มี Stay Night